เคครับ เอาแล้วนะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด ไม่ใช่ วันนี้ผมจะมาแจกเกมโปรแต่มันอยู่ในคลิปอื่น นี่อย่างแรกเข้ามาในช่องผมนะ เข้ามาปุ๊บก็กดเข้ามา แล้วก็กดเข้ามาที่คำว่าคลิปสุดท้าย แล้วก็พอกดเข้ามาปุ๊บก็จิ๊บก็มันจะมีลิงก์อยู่ใช่ไหมก็กดเข้าไปในลิงก์ อันนี้เป็นลิงก์ของผมเองนะ เป็นลิงก์ของผม แล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะแล้วผมจะสอนโหลด อันนี้เป็นลิงก์ของช่องผมเอง รอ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 ก่อนรอก่อนนะรอก่อน เน็ตมันช้า รอก่อน รอให้มันเข้าได้ก่อนนะเน็ตช้าชิบหาย รอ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 นะ ใกล้จะได้แล้วแหละ เน็ตไม่โอ้เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้ว นี่ แล้วมันก็จะขึ้นว่า Stickman and Gun 2 ก็กดเข้ามาที่อันแรก อันแรกสุดเนี่ย ตรงนี้เลย อันแรกสุดเลย กดมาที่ลิงก์อันแรกสุดเลย กดเข้าไป กดเข้าไป รอก่อนนะ รอก่อน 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 เน็ตมันช้า เน็ตมันช้า รอก่อนนะ มันจะเป็นเกมโปรแต่มันคือเกม Stickman and Gun 2 รอก่อน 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 เน็ตมันช้า กดอีกทีเพื่อความมั่นใจเนี่ยรอก่อน เอิมได้ยัง รอก่อน รอก่อนนะ เออ นี่ไงได้แล้ว พอได้อย่างนี้ปุ๊บ นี่มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด ก็กดคำว่าดาวน์โหลดอันใหญ่ไป เออ นี่ฮะ มันจะมีอย่างนี้ พอมันมีอย่างนี้ มันก็จะมีนับถอยหลัง จนถึงหนึ่ง พอถึงหนึ่งปุ๊บ กดดาวน์โหลดได้เลยครับ พื้นที่น้อยเลย เป็นไงครับ เป็นไงครับ โปร